สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมไขข้อข้องใจกับเราชนะนะครับ แจกเงิน 7,000 บาทรอบใหม่ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจริงหรือเปล่านะครับ เราชนะนะครับเป็นโครงการที่เยียวยาประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นะครับ ซึ่งเป็นการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันนะครับ โดยไม่สามารถจ่ายเป็นเงินสดได้นะครับ ไม่สามารถกดเงินสดได้ด้วยนะครับ ผมใช้ในการรูดซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้นนะครับ ซึ่งโครงการเราชนะนะครับ รอบใหม่นี้แจกเงินเยียวยาแค่ 2,000 บาทนะครับ ซึ่งจะโอนเงินเข้าให้สัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับ วันแรกนะครับที่รับไปนะครับ และรอบที่2นะครับจะเข้าในวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับ มาสรุปกันอีกครั้งนะครับเราชนะจ่ายเพิ่ม 2,000 บาท
สรุปเราชนะนะครับจ่ายเพิ่ม 2,000 บาทนะครับใครได้รับบ้างและได้รับเมื่อไหร่นะครับและคุณสมบัติการลงทะเบียนรับเงินนะครับผม
ใครได้บ้างนะครับ และคุณสมบัติการลงทะเบียนมีใครได้บ้างนะครับซึ่งเราชนะนี้นะครับ
เราชนะนะครับจ่ายเงินทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับโอนเงินครั้งแรกในวันที่ 21 และ 28 พฤษภาคมนะครับผ่านแอปพลิเคชัน
มีการโอนเงินเยียวยาให้แล้วนะครับสัปดาห์ละ 1,000 บาทโอนเงินวันแรกวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 นะครับและวัน
เป๋าตังนะครับผมรวมทั้งหมด 2,000 บาทนะครับสำหรับใครที่ได้รับนะครับคือผู้มีสิทธิ์เดิมอยู่แล้วนะครับเงินจะเข้าอัตโนมัติ
ครั้งที่ 2 นะครับวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะครับกลุ่มเดิมคือกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ได้นะครับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนและกลุ่มเปราะบางนะครับในกลุ่ม
และกลุ่มเปราะบางได้รับเงินเยียวยานะครับผมใช้เงินได้ถึงวันที่
2 กลุ่มนี้จะได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนนะครับใช้ได้วันที่
30 มิถุนายน
30 มิถุนายน
2564 ผ่านร้านค้าที่ร่วมรายการไม่มีการแจกเพิ่ม 7,000 บาทนะครับ
2564ผ่านร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับผมขอบคุณครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับ แจกเงินแค่ 2,000 บาทนะครับ ไม่ได้แจกเงิน 7,000 บาทอย่างที่เป็นข่าวนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดี